สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกมา ชมคอกของคุณพ่อชิดชัยนะครับ เดี๋ยวพิกัดจังใด ก็สิให้คุณพ่อเพิ่นรายงานตัวแล้วก็บอกพิกัดนะครับว่ามื้อนี้มาชมงัวงามของเพิ่นนะครับเพิ่นพอได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีแนวดีๆนะครับสิฝากพี่ตอนน้องว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจังใดจังได้ผลจังได้ กำไรดีกำไรงามเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเพิ่นแนะนำตัวแล้วก็แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับติดตามชมบ้านสว่างงัวงามเฮานะครับสินำสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้พบพ่อครับคุณพ่อชิดชัยครับสวัสดีครับผมครับครับสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
อ้าวบาดนี้คุณพ่อสิให้คุณพ่อบอก รายงานตัวก่อนเนาะแล้วก็พิกัดหม่องอยู่ของคอกงัวของพ่ออ่ะเชิญครับผม
ครับผมนายชิดชัยศรีประเสริฐครับ บ้านอยู่เจริญพัฒนา ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
อ๋อครับผม คุณพ่อชิดชัยเนาะครับเนาะคุณพ่อชิดชัยเป็นรายงานตัวไปแล้ว
ครับ
ผมอยากรู้ว่าคุณพ่อนี่ เลี้ยงงัวมาจักปีแล้วครับผม
เลี้ยงมาได้3 ปีครับกำลัง3 ปี
3 ปีหลังจากเกษียณอายุราชการเนาะแต่ก่อนคุณพ่อเป็นหยังครับ
ครับ เป็นตำรวจครับ
โอ้เป็นตำรวจครับเพิ่นเป็นตำรวจเพิ่นเกษียณอายุราชการมาก็ มาเลี้ยงงัวคิดจังไดจึงมาเลี้ยงงัวครับคุณพ่อ
ช่วงนั้นก็เกษียณออกมาแล้วก็บ่มีแนวสิเฮ็ดสิหยังก็คือ มาเฮ็ดสวน
อืมครับผม
เฮ็ดสวนแล้ว ปุ๋ยก็แพงบัด
<laughs> ปุ๋ยมันแพง
ความคิดมาก็เลยโอ้ยหาปุ๋ยเฮาก็
เออ เออ
สิได้ ปุ๋ยพร้อม
อ๋อ
ได้งัวเมียงพร้อมก็สิได้ขายได้หยังแหน่กำไรก็คือปุ๋ย
ครับ อ๋อ โอ้ครับผม
ความคิด ก็ได้ใส่คือคุมื้อนี่ก็
นะ โอ้ครับ
ขี้มันก็ใส่
เฮา คือผลประโยชน์จากการเลี้ยงงัวมันมีหลายอย่างเนาะครับเนาะ
จะครับ ครับ
ปุ๋ยเนาะมาใส่
ใส่ต้นไม้
ที่ไร่ที่นาใส่ต้นไม้เฮาใส่สวนเฮาอ่ะครับผมบัดนี้เลี้ยงมา3
ใส่นาใส่สวนครับ
ปีเป็นจั่งใดคุณพ่อ เว้าให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้กำลังสิเลี้ยงงัวฟังแหน่มันได้ผลบ่
ก็ดีอยู่ครับ
อืม
ถือว่า ในส่วนที่เลี้ยงนี่ก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ
อืมครับผม
เฮาเลี้ยงมาคันเฮาทุนบ่หลายตอนแรกก็เลี้ยงซะก่อนจัก2ตัว3ตัวซะก่อน
อ๋อคอยเริ่มจากน้อยเนาะ
คอยผมก็ซื้อมาสองแม่
จากน้อยไปหลายอ๋อสองแม่ก่อนเพิ่นเริ่มจากสองแม่ก่อนครับ
ครับบัดนี้รุ่นแรกนี่ก็ ขายได้มันออกมาได้ลูกสองรุ่นก็ขายไปชุดหนึ่ง
อืม อ๋อครับผมครับ
ขายไปก็มีกำไรแหน่ช่วงนั้นงัวก็คือราคาดีแหน่
อืม กำลังดีเนาะช่วงนั้นเนาะอืมครับผมกำลังดีก็ได้กำไรขายไป
กำลังดีแม่น ก็ได้กำไร ถือว่า ลงทุน100ก็ได้40
อืมครับผมโอ้ครับก็ถือว่าดีเนาะ
เกือบครึ่งนะ ก็ดี ครับ
ผลตอบแทนดีเนาะ
บัดนี้ในส่วน
อืม
ที่ส่วนหยังมันก็เฮาก็ได้ไปอีก
ครับผม บ้านนี้เดี๋ยวนี้มีงัวอยู่จักตัวครับ
มี7ตัวครับ
โอ้ยงัว7ตัวเพิ่นเริ่มจาก2แม่เด้พี่น้องเริ่มจาก2แม่ก็ตอนนี้มี7ตัวผม มีอยากถามนิดนึงว่าคุณพ่อเลี้ยงสาย บ้านๆเฮาบ่
ครับงัวกลางงัวบ้านเฮานี่ล่ะ
งัวหรือจังไดครับ โอ้งัวไทยกลางเฮาเนาะ
ไทยกลางครับ
ผมเห็นเป็นสีออกขาวลูกผสมไทยกลางๆเฮา
เป็นลูกผสม พวกบามันพวกอันนี้ละ
บามันแต่ว่าเป็นสีออกขาวบ่เน้นสีแดงเนาะ
ครับก็แล้วแต่
ผมเห็นวืนเพิ่นโอ้แล้วแต่สีมัน
สีมัน แล้วแต่มันสิออก
เอ
ซื้อมาแม่ขาว
อ อืม
อยากได้อยู่บ้านนี้ก็
โอ้ <laughs>
แต่เฮาก็ผสมเอา
โอ้ผสมเอาเพิ่มเริ่มพัฒนา
เดี๋ยวนี้ ครับเริ่มพัฒนาขึ้น้
โอ เดี๋ยวเป็นสีขาวคือคุณพ่อชิดชัยนี่เพิ่นเลี้ยงงัวแบบซื้อมาขายไปนำพี่น้องนะครับผมก็ขยายพันธุ์เองนำพัฒนาเองนำเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับก็สิเริ่ม
โอเคครับผม
ตัวได้ลูกมันลูกที่เฮาผสมพอมันอันนี้เฮาก็สิเริ่มเก็บไว้
เออ เริ่มเก็บไว้เริ่มพัฒนาเก็บไว้
ครับ รุ่นขึ้นรุ่นนี้มาก็ผส
เออ
มเองกำลังอันนี้มานี่
อ๋อกำลังท้องอยู่ก็มีเนาะ
จังซี่ครับกำลังท้อง
เห็นสีแดงอยู่พุ่นเนาะตัวนั้นผสมเองบ่ครับสีแดงน้อย
ครับ บ่ติดมากับเขาก็สิเก็บไว้บัดนี้
โอ้โอ้สิเก็บไว้สีแดง
นี่คือจังซี่ตัวนี้
โอ้นี่เริ่มออกสีแดงแล้วเนาะ
ครับ
อืมครับผม
ตัวนี้ผสมเองนี่ตัวนี้
อ๋อครับผม
ครับตัวข้างพุ่นก็ผสมเอง
อืม อ่ะนี่
แม่มันก็ขายไป
แม่ก็ขายไปเอาลูกเก็บลูกไว้คือสิพัฒนาจากสาย
ลูกเก็บ ครับ จาก
ไทยกลางก็สิเริ่มเป็นสู่บราห์มัน
ครับ
เลือดสูงไปเรื่อยๆเนาะอันนั้นคือโครงการเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ คือเฮาผสม พ่อพันธุ์ที่เป็นบราห์มัน
โอ้ โอ้ครับผมครับนี่คือแนวทางการพัฒนาของคุณพ่อชิดชัยเพิ่นเลี้ยงจากงัวบ้านๆงัวไทยกลางเฮามาผสมกับบราห์มันนะครับผมเลือดร้อยก็สิได้เป็นลูกผสมนะครับผมเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าเป็นตัวแม่เนาะถ้าเป็นตัวผู้ก็สิขุนขายเนาะ
ร้อย ครับตัวแม่เก็บไว้ตัวผู้ก็ ขาย
ขุนขาย ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีผลิตภัณฑ์ดีนะครับผมได้ยินข่าวมาจึงว่าได้เดินทางมาหาเพิ่น ก็อยากให้คุณพ่อชิดชัยนี่เว้าให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวฟังว่าผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้คือหยังครับผม
คือใส่กินดีไม่ใช่ครับ
โอ้กินดี มีชัยเนาะผลิตภัณฑ์เพิ่น
ครับผลิตภัณฑ์ที่
อ่า
ใส่เริ่มแรก
อืม
เลี้ยงงัวมาปีแรกเริ่มมีลัมปีสกิน
โอ้ช่วงนั้นเนาะช่วงนั้นเริ่มมี
ครับ
lumpy skin
วัคซีนก็บ่มี
โอ้ครับผม
แม่หยังก็เอ๊ะเฮ็ดจังได๋น้อบัดนี้
อืม
ไปหาปศุสัตว์เพิ่นก็ว่าวัคซีนยังบ่มียังบ่เข้ามัน้โรคใหม่เพิ่นว่า
อืม โอ มันเป็นโรคใหม่โรคอุบัติใหม่เออ
โรคใหม่บัดนี้แถวใกล้ๆนี่ก็เริ่มตายหลายอ้อมไป้ทางนั้น
โอ มันระบาดช่วงนั้นเนาะครับเนาะช่วงมันมาใหม่ๆ
ครับ ก็เลยมาเบิ่งเปิด
อืม
YouTube เปิดหยังเบิ่งนี่แหละไปเห็น
โอ้ครับผม
ผู้หนึงอยู่บ้านนาโพน้อง ผู้หญิงเพิ่น
อ๋อ
ว่า ใส่ตัวนี้มันสิมีภูมิต้านทานเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
แล้วก็ของเพิ่นนี่บ่ได้
อืม
ฉีดวัคซีนฉีดหยังก็บ่เป็น
โอ้ครับผมเพิ่นใช้มาก่อน
เพิ่นใส่มาก่อนเพิ่นว่า
โอ้ นอกจากเบิ่งใน YouTube แล้วแล้วก็ไปสอบถามเนาะ
ก็เลยโทรไปหาเพิ่น ครับ ครับผมก็โทรถามติดต่อ
เออ อืมครับผม
ว่าเฮ็ดจังได๋น้อสิขอมาใส่เบิ่งแหน่เป็นหยังนี่เดี๋ยวนี้
อืมครับผม
ไก่อ้อมแอมเนี่ยมันเป็นหลายแล้ว
เออๆมันเวียนมาแล้วมันสิมาแล้วเออ
ผมก็เลย มันเรียนมันไก่บัดนี้ งัวก็เริ่มเป็นตุ่ม
โอ
2ตุ่ม3ตุ่มให้หมอมาเบิ่งห้วย
้ โอ้
มันมีโอกาสเป็นเพิ่นว่าจังซี่ลักษณะมันเข้าเพิ่นว่า
เออๆๆครับ อืมๆๆๆๆเออ <chuckles> เออๆเนาะเลี้ยงใหม่นำ
แฮงตกใจเพราะกำลังเลี้ยงใหม่ ครับบ่ฮู้
โอ้ครับ
ก็เลยติดต่อ ผู้เพิ่นอยู่บ้านนาโพ
ครับผม
โทรไปเพิ่นก็ว่าเอ้าสิเข้ามาอำเภออยู่
อืมครับ
ขอแบ่งแหน่ก็เลยว่าขอแบ่งมาให้งัวกินแหน่เป็นจะได้คือได้ใส่มันภูมิต้านทานดีเพิ่นว่า
ครับ เออ
ก็เลยได้มา
ได้มาตอนนั้นจักซองครับผม
ขอเพิ่น3ซองเพิ่นว่าเพิ่นเหลือ3ก็ได้มาซองหนึ่ง
โอ้ โอ้ เออได้มาซองเดียวโอ้เริ่มแรกจากซองเดียวพี่น้องครับผม
ครับ ซองหนึ่งก็มาผสม
อ๋อครับผม
น้ำผสมมานี่ให้งัวกิน
อืม ครับ
บัดนี้อาการมันก็คือจัง ว่าไข้แมงวันก็หลายแมงก็นั่นน่ะได้ตอนนั้น
อืมตอนนั้นติตอนบ่ทันใช้นั่นติ
ครับขี้มันก็สิเหม็นสิอันนี้ได้
อ๋อครับผม โอ้ตอนบ่ทันใช้นี่ขี้งัวก็เหม็น
ครับ แม่น
งัวก็สีสันก็บ่ดี
ครับแม่นมันก็
เนาะ หลังจากพอใช้มาซองหนึ่งที่ได้มาจากบ้านนาโพนะครับจากน้องเพิ่นบ้านนาโพบาดนี้
สิอันนี้
จักมื้อที่เริ่มแตกต่างครับผมประมาณ
ก็สิประมาณ15มื้อ
จาก 2อาทิตย์เนาะประมาณ2 อาทิตย์
เริ่ม ครับประมาณนี้แหละ
จะเริ่มเห็นผลเลยจะเริ่มแต
ครับจะเริ่มคอยนะครับ
กต่างขึ้นมา โอ้ครับผม
ตัวตุ่มก็บ่ขยาย
อืมตุ่มที่มันเคยเป็นบ่ขยายออก
คือว่ามันสิเป็นว่ามันสิแม่นนะ
เออๆๆหมอเพิ่นว่ามีทางแล้วว่าซั่นเถาะ
หมอเขาสันนิษฐานมีโอกาสว่าซั่นมีโอกาสตุ่มลักษณะนี้มันก็หยุดส่ำนั้น
โอ้มีโอกาสแล้ว มันก็หยุด อ๋อ โอ้หยุดส่ำนั้นอืม
มันก็บ่ขยายออกไปอีกงัวน้อยก็บ่เป็นหยังบัดนี้ก็เอามาได้
อืม โอ้
มาใส่บัดนี้ สิเบิด
เออมันสิเบิด
เฮ็ดจังได๋น้อ
อา
เพิ่นว่าหนูกำลังโทรสั่งซื้ออยู่
อ๋อครับผม
เอาซื้อเพื่อให้นำแหน่เอาจักซองก็เลย
โอ้ครับ
เอา3ซองว่าซั่นบัดนี้เริ่มเพิ่มเป็น3 เอาก็ซั่นหนูสิสั่งเพื่อให้3ซอง
เออๆๆๆ ครับผม ครับ
บัดนี้ก็เอามาใส่
ครับผม
ก็มาใส่มาอันนี้ บัดนี้โรคลำปีลำหยังก็มาเบิ่งแล้วมันก็บ่ขยายบ่นี่ให้หมอมาเบิ่ง
อืม อืมครับ
มันเป็นจังได มันอยู่ส่ำนี้มันบ่ขยายเบิ่งสังเกตอย่างเดียวว่ามันขยายบ่
เออ อืมๆครับผม
คันขยายคือต้อง รักษาพุ่นน่ะให้หมอมารักษา
เออๆครับผมครับอืม
บัดนี้ใส่มาใส่มามันก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
บ่ขยายบ่อันนี้
อืม
แล้วก็หากบ่ยุบก็อยู่ส่ำนั้นล่ะ
เออเอออยู่ส่ำนั้นบ่แตกบ่ยุบอยู่ส่ำนั้นโอเค
บ่แตกครับก็มีอยู่2ตุ่มมี2ตุ่มก็อยู่ส่ำนั้นมาเลย
โอ้ครับผมบ่ขยาย
ครับ
ตัวอื่นก็บ่เป็น
ตัวอื่นก็บ่เป็น
อ๋อครับผม อืม นี่คือผลจากการใช้
ครับการใส่ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ผลิตภัณฑ์เพิ่นเนาะ ผลิตภัณฑ์กินดี
ผมก็ว่าดี
มีชัยเพิ่น ก็ว่าดีเนาะก็เลยได้ใช้ต่อมาบ่พ่อบัด
ก็ใส่ต่อมาเรื่อยๆจนเท่าเดี๋ยวนี้
โอ้ จนเท่าเดี๋ยวนี้
ครับ
บาดนี้ใช้แล้ว ลองนี่มาเบิ่งงัวเพิ่นงัวเพิ่นเพิ่งเอาเข้าคอกเด้พี่น้องเพิ่งซื้อเข้ามาเข้าคอกเนาะรุ่นนี้เนาะ
ครับชุดครับชุดนี้
ก็ยังบ่ทันนี่บ่ทันโค้งอยู่เพิ่นกำลังสิใช้นี่ล่ะผลิตภัณฑ์
ก็ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต่อไป
เพื่อสิขุนให้มันอ้วนขึ้นมานี่งัวเพิ่นพี่น้องงัวคุณพ่อชิดชัยมี7ตัวมื้อนี้นะครับจะดูว่ามันบ่ทันอ้วนเพราะว่าเพิ่นเพิ่งได้เข้ามานะครับเพิ่นเพิ่งได้เข้ามาแต่ก่อนมี2แม่นะครับผมก็มาเป็น7แม่นะครับผมก็ดูสีสันมันต่างขึ้นเนาะ
ครับ
รุ่นนี้ได้กินมาจักมื้อแล้วครับนี่รุ่นนี้
ประมาณเดือนครับ
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งแหละเบิ่งสีสันสีขาวอยู่แต่ว่าเนื้อหนังดีเด้พี่น้องเนื้อเนียนนี่ตัวนี้สีขาวแต่ว่าหนังดีเนี่ยเริ่มบ่เห็นนี่แหละครับเบิ่งงัวเพิ่นตัวนั้นขาวใสสีสันดีพี่น้องเอาบาดนี้ ผมได้ยินคำหนึ่งว่าจากขี้เหม็นจากกลิ่นเหม็นจากมีแมลง
ครับ
มันหายไปเลยเนาะครับเนาะ
ครับบ่สิบ่มีกลิ่น
นี่เบิ่งนี่ผมเข้ามานี่บ่มีกลิ่นเลยนี่
ครับบ่มี
นี่เบิ่ง
แมงวันก็สิลด
มูล งัวเพิ่นขี้งัวเพิ่นพี่น้องหลายเด้บ่แม่นหลายแต่ว่าบ่มีกลิ่นเลยนี่ผมบ่ได้กลิ่นของขี้งัวเพิ่นเลยพี่น้อง
ครับขี้ก็เปียกหลาย ครับคันบ่ใช้นี่มันสิ
สีสันงัวก็ดี โอ
เหม็นออ้กไปเลยรู้เลยครับ
จะเหม็นเลยเนาะจะออกไปไกลย่างเข้ามานี่จะถูกกลิ่นเลยเนาะ
ครับ
นี่บ่มีพี่น้อง
อันนี้บ่มี
นี่คือผลของการใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นนะครับผมพี่น้องนี่เบิ่งคอกงัวเพิ่นแต่ผมบ่ถือกลิ่นแปลกอยู่ครับนี่ ได้ผลดีครับผมนี่สีสันงัวเพิ่นพี่น้อง นี่สีสันผิวหนังดีพี่น้อง เบิ่งนี่คือผลจากการเพิ่นใส่มาประมาณ15มื้อ ขึ้นไปเนาะประมาณ15มื้อขึ้นไปแล้วนะครับผมเพิ่นใส่มา
ครับ ประมาณนี้
บาดนี้คุณพ่อใส่ ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเพิ่นนี่ ได้ผลตามที่คุณพ่อเพิ่นว่าคือ1งัวเปลี่ยนแปลง
ครับ
จาก
สร้างภูมิคุ้มกัน
สร้างภูมิคุ้มกันนำกินโดยเฉพาะกลิ่นขี้มันนี่เนาะ
ครับ ครับสิบ่มี
จะบ่ถูกกินเลยแมลงก็น้อยลง
ครับ
จนสิบ่มีเนาะนี่บ่เห็น
ครับมันบ่มีกลิ่นมันก็บ่มาผมว่า
มันบ่มีกินมันก็บ่มาเนาะ
มันบ่เหม็นแมงวันมันก็สิบ่มา
นี่คือผลของมันพี่น้องผลจากผลิตภัณฑ์ซึ่งเพิ่นใส่ผลิตภัณฑ์นะครับผม เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆแต่ว่าก็ได้ผลนะครับผมโดยที่เพิ่นใส่ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยที่ เพิ่นเอามาลองใส่แล้วเพิ่นติดใจ จนใส่ต่อมาเรื่อยๆจนใส่ผลิตงัวขายออกไปหลายรุ่นรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับผม
ครับ ใช่เดียว
จนขึ้นชื่อนะแถบนี้เพิ่น ถามนะครับผมถามมาจากหัวบ้าน มองได้เพิ่นเลี้ยงงัวงามว่าซั่นเลี้ยงงัวงามพุ่นแล้วพอคิดใช่เพิ่นก็จึงได้มาถือคันซั่นมาบ่ถือเพิ่นอยู่ไกล
อยู่ในสวน
อยู่ในสวนครับผม ลองให้คุณพ่อ ลองเบิ่งว่าการใส่วิธีใส่ของผลิตภัณฑ์เพิ่นนี่จังไดเอามาลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลองให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพิ่นเบิ่งนำนี่เพิ่นเตรียมไว้นะครับผม มาทดลองอยู่หน้าคอกเพราะว่ามันจึงห่มมันเริ่มแดดออกมาเดี๋ยวช่วงทาเพิ่นไปเอา ผลิตภัณฑ์มา ลองผลิตลองผสมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ชมงัวเพิ่นไปซะก่อนพี่น้อง นี่เพิ่นซื้อมาใหม่นะครับผมเพิ่นซื้อมาใหม่เพิ่นสิมาขุนเลี้ยงเพื่อ ขายออกไปเอากำไรนะครับผมงัวเพิ่นซื้อมาก็ โตบ่ทันอ้วนเดี๋ยวนี้บ่ทันอ้วนเพิ่นเพิ่งเอาเข้ามานะครับผมเพิ่นสิมาใส่ผลิตภัณฑ์นี่ล่ะเพื่อสิให้ขุนให้มันอ้วนเพิ่นก็จึงสิจำหน่ายออกไป นะครับผม นี่คือโครงการของเพิ่น เดี๋ยวสิเพิ่นมาลอง ผสมนะครับ ตามสูตรที่เพิ่นเลี้ยงว่าเพิ่นผสมแนวใด ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยนี่เพิ่นจึงเลี้ยงได้ผลนะครับงัวของเพิ่นคอกงัวของเพิ่นนี่ แปลกพี่น้องบ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นเลยแมงวันบ่มี ต่างจากคอกอื่นที่ผมไปเยี่ยมมาพี่น้องต่างอีหลีนี่คือผลจากการใส่ผลิตภัณฑ์เพิ่นนะครับผม นี่เบิ่งพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมก็ชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิพาชมการ ผสมของเพิ่นนะครับผมว่าเพิ่นใส่ผลิตภัณฑ์แนวใดวิธีใส่น้ำเตียวสิเพิ่นอธิบายนะครับผม คุณพ่อมาทางพี่เลยครับเอาซองเดียวมาทางพี่เลยครับ เอาตรงนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับนี่ละ
นี่เอาตรงนี้เลย เพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม มาคุณพ่อมา พี่น้องผู้ใดสนใจก็ เบิ่งขั้นตอนวิธีการผสมวิธีการใส่น้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ลางคนนะครับก็ใส่ไปอาจจะบ่ถูกสูตรปานใดนะครับผมมาเบิ่งสูตรวิธีที่เพิ่นเลี้ยงแล้วได้ผลผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม เอาจังซี่นี่ขวดนี่คือ 1.5 ลิตรเนาะครับเนาะ
ครับ
1.5 ลิตร
ครับ
1.5 ลิตรเว้าก็ลิ้นมาไกลๆทางเขตแดน
ข้างต่อ
<laughs> ลิ้นกะรั่ว <laughs> บ่เป็นหยัง 1.5 ลิตรพี่น้อง 1.5 ลิตรขวดนี่ 1.5 ลิตรเพิ่นสิใส่ซองนึงใส่ซองนึงผสม พี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำเพิ่นใส่เครื่องขวดเครื่องลิตร กำลังครับกำลังสิ
ผสม
ผสมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่า
เบิ่งก็
คุณพ่อชิดชัยผสมแนวใดจึงได้ผลบ่ยากนี่เพิ่นตัดซองมาแล้วซองซ้ำนี่เนาะ
บ่ยากครับ ก็ ตัดซองมาแล้วครับซอง
ซองผลิตภัณฑ์ซองซ้ำนี่พี่น้องนี่ซองซ้ำนี่ผลิตภัณฑ์ดีกินดีมีชัยซองหนึ่งต่อน้ำลิตรเคิงแต่ว่าตอนแรกเป็นหยังคือใส่เครื่องลิตรก็ใส่เครื่องขวด
ต่อน้ำลิตรครึ่งครับ เพราะว่าเฮาตอนเฮาใส่แล้วเฮาสิต้องเขย่า
โอ
บัดนี้พื้น้ที่มันก็สิได้แตกไว
โอ้มันสิมีพื้นที่ในการเขย่าโอ้นี่เพิ่นเทพี่น้อง
ครับ
เทลงขวดเลยผลิตภัณฑ์เพิ่นพี่น้อง เทลงขวด ต่อหนึ่งซองนี่พี่น้องซองหนึ่งนะครับผม
ครับซองหนึ่งต่อลิตรครึ่ง
ต่อลิตรเคิง
เฮาใส่น้ำก่อนจะครึ่ง
มันเป็นแป้งเนาะเป็นผงพี่น้องเป็นผงนะครับผมเป็นผงเนี่ยเทใส่เป็นผง
เป็นผง
นะครับเป็นผง ครับ เอาจนเบิด
เบิดครับ
เอาจนเบิดเลย
ในซองนี่ก็ยังไปล้างใส่น้ำใน
ไม่ซ โอ
ตัวที่เฮาใส่ไว้อีก <laughs> ต้องให้มันเบิด
้ <laughs> เอาจนเบิด ให้เบิด หมดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะเบิดแล้วปิดฝา
ครับ
เพิ่นเขย่าบาดนี้เพิ่นสิเขย่า เขย่าให้แตกพี่น้องเขย่าให้แตกเนาะ
เขย่าเลยครับ
มันสิเป็นวุ่นๆเนาะน่ะเห็นบ่พี่น้องเบิ่งนี่เพิ่นเขย่า
ครับ
เขย่าปึ๊บอ๋อน้ำเครื่องขวดเพื่อสิเขย่าได้
ครับให้มันละลายเพื่อ
มีพื้นที่เขย่า ให้มันละลาย
ให้มันละลาย
บ้างเนาะ
ครับ
อาจจะบ่เบิด
คันเฮาใส่เต็มมันสิเขย่ายาก
โอ้เขย่ายากโอ้มันสิเขย่ายาก
มันก็สิน่านแตก
มันนั่นแตกโอ้ครับ
ตัวนี้ก็ให้มันแตกแน่
โอ
นี่ก็คือ
้ น่ะมีแล้วกระจายไปแล้วพี่น้อง
กระจายแบบนี้ครับ ครับ
แต่บ่ทันเบิดเนาะ
ยัง
เอาเฮ็ดจังไดต่อบาดนี้
เฮาก็เขย่านี่ละ
เขย่าไปเรื่อย
เขย่าไปเรื่อย
เตรียมน้ำให้เพิ่นแหน่เด้อเตรียมน้ำให้เพิ่นแหน่ นี่เขย่าไปเรื่อย
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้มันแตกเขย่าเข้าไป
เขย่าให้แตกหลายที่สุดเนาะ
ให้มันละลาย ครับ
เอามาให้เพิ่นผสมอยู่หม่องนี้เลย น้ำ
นี่เด่น
ครับ น้ำพี่น้องบาดนี้น้ำห้ามใส่น้ำฝนพี่น้อง คือบ่จำเป็นอีหลีบ่ให้ใส่เลยน้ำฝนเพิ่นว่าน้ำฝนมันจะ ผลิตภัณฑ์เพิ่นจะบ่ได้ผลปานใดแต่ว่าถ้าเราบ่มีอีหลีจำเป็นอีหลีนั่นก็ได้อยู่แต่ว่าผลมันก็อาจจะบ่ได้ตามที่เราต้องการ ต้องเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาเนาะ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ที่ใส่
ได้นะครับผมได้ผลดีคือน้ำฝนนี่มันอาจจะมีกรดมีหยังอาจจะเฮ็ดให้ผลิตภัณฑ์เพิ่น คุณภาพย่อนลงนะครับผมอ่อนลงแต่วันนี้น้ำเพิ่นใส่น้ำบาดาลใส่น้ำบาดาลถูกวิธีนะครับผมเติมบาดนี้เติมน้ำลงไปหลังจากเขย่าแตกแล้ว นะครับแต่มันยังเป็นวุ้นอยู่พี่น้องสังเกตเบิ่งยังเป็นวุ้นจนเต็มขวด
พอละ
พอละเอาโอเคเต็มขวดนี่คือลิตรเคิงพี่น้องลิตรเคิงเต็มขวด บาดนี้ เอาไว้จังไดบาดนี้
บัดนี้เฮาเขย่าแล้วเนาะมันทันได้แตกครับ
เขย่า วันแตกคัก
เฮาก็ไปวางไว้นอนไว้ครับ
วางไว้ลักษณะนอนไว้พี่น้องนี่ลักษณะนอนจังซี่ไว้
นอนจังซี่ล่ะครับนี่
จักชั่วโมงบาดนี้จึงใส่ได้
เฮาก่อนเฮาสิเบิดเนาะเฮาต้องเฮ็ดไว้มื้อหนึงเลย
โอ้เฮ็ดไว้มื้อหนึ่ง
ครับ
เฮ็ดไว้มื้อหนึ่ง
คือมันสิเบิดยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าเฮ็ด
เฮาเตรียมเลยเตรียมเฮ็ด
เตรียมไว้แบบนี้
บ่แม่นว่าผสมแล้วใส่เลยพี่น้องฟังใหม่บ่แม่นผสมแล้วใส่เลยผสมแล้วให้ เฮ็ดคือคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดพาเฮ็ดมาวางไว้แนวนอน
ครับ เฮ็ดยามเช้า มาวางไว้
แนวนอน
ในที่ห่ม
ที่ห่ม
ที่ห่มที่เย็น
ประมาณ 5ชั่วโมงถึง1มื้อเนาะ
ปกติ ครับ
5ชั่วโมงขึ้นไปถึง1 มื้อ
ของผมนี่สิ มื้อหนึงเลย
มื้อหนึ่งเลยคุณพ่อเพิ่นใส่มื้อหนึ่งเลย
บัดเฮามามันก็สิละลายเบิดเฮาเขย่า
เพื่อให้มันใสเบิดบ่ให้มี
ครับมันสิเป็นใส บ่ให้มีเป็นก้อนเป็นขี้เหลือ
เป็นก้อนเลย เดี๋ยวนี้มันยังอยู่
ครับเฮาก็ไปนอนไว้แบบนี้
พอได้5 ชั่วโมงขึ้นไปจนถึง1มื้อมันจะหายไปเบิดเลยมันจะใสเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ครับมันสิเป็นเนื้อเดียวกันเบิด ครับแม่น
อ๋อมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่คือพี่น้องอ้าว
นี่ครับ
เห็นบ่อ้าววางไว้จน5ชั่วโมงจนถึง1มื้อเนาะ เป็นลักษณะนอนไว้เลยพี่น้องนอนไว้อ้าวพอเพิ่นผสมแล้วบาดนี้
นี่ ตัวนี้ที่ใส่ผสมแล้ว นี่มันสิเป็นลักษณะนี้
นี่ เป็นลักษณะ
นี่
นี่เหลืออยู่ประมาณนี่ใสเลยเด้อพี่น้องใสเลย
ครับนี่ เหลือซ้ำนี่
2ส่วนเหลืออยู่2ส่วน
ครับนี่
2ส่วนนี่แสดงว่าใส่อยู่2มื้อเนาะ
เขาผสมไว้เลยนี่ ครับสองมื้อ
2มื้อเพราะว่า1ส่วนเพิ่นสิใส่กับน้ำ20ลิตรพี่น้อง เพราะว่าสูตรผสมของเพิ่นนี่คือ1ขวด
ครับ นี่
คือ1ลิตรเคิงนี่ผสมกับน้ำ
200 ลิตร
200ลิตร200 ลิตร200 ลิตร
แม่น ครับ 200 ลิตร
ที่นี่ถังคุณพ่อนี่ประมาณ20ลิตรเนาะ
20 ลิตร
ก็เอา1 ส่วน
ครั้งหนึ่งเฮาก็ใส่หนึ่ง
ใส่ 1ส่วน แสดงว่าขวดนี่ใส่อยู่10มื้อ
ในขวดครับใส่10 เทื่อ
โอ้ 10เทื่อใส่กับน้ำตัวนี้10เทื่อพี่น้องนี่เพิ่นเติมไว้เต็มตลอดเลยพี่น้อง
ครับ
มันหิวมันก็มา
หิวมากก็ไม่กิน
มันหิวมันก็มากิน
ครับ
นี่น้ำเพิ่นผสมไว้จังซี่นี่ประมาณ20ลิตรเพิ่นใส่1ส่วน10เพราะว่ามันขวดหนึ่งนี่1ลิตรเคิงนี่
ครับ
ต่อ200ลิตรจะได้ผลมันสิบ่เห็นกระดูกงัวเลยนะครับถ้าตามสูตรเพิ่นสิบ่เห็นกระดูกงัวงัวจะอ้วนเป็นหมูนะครับงัวจะอ้วนจะบ่เห็นกระดูกนี่ยังเห็นอยู่เพิ่นเพิ่งได้มาใหม่
ครับ
มันบ่ทันเต็มอันนี้ปานใดนะครับผม อ้าวคุณพ่อบาดนี้ใส่เอาลองต้นนี้ใส่แล้วบ่ โอ้ยังพอดีใส่โอ้ไปใส่ตัวพุ่น อ๋อใส่ตัวพุ่นก่อนอ่ะเพิ่นสิไปใส่
ห้ามใส่สองถ้วย
อ๋อใส่น้ำใส่น้ำเนาะอ่ะมาใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่
ใส่น้ำครับใส่น้ำ
ใส่น้ำอ่ะใส่หนึ่งส่วน หนึ่งส่วน ใส่น้ำหนึ่งส่วน
น้ำสอน
ประมาณหนึ่งส่วน ใส่หนึ่งส่วนเดี๋ยวมันเหลืออยู่สองส่วนเนาะใส่หนึ่งส่วนใส่หนึ่งส่วนปั๊บ
พองัวมันสามตัว
โอ้ พ่อครับพ่ออ้าวหนึ่งส่วนแล้ว เหลือหนึ่งส่วนนี่คือเพิ่นใส่น้ำให้งัวกินเพิ่นพอดีพอดีเพิ่นบ่ทันใส่เพิ่นมาใส่ให้เบิ่งพี่น้องคนจังหน่อยให้เข้ากันโอ้คนจังหน่อยเข้ากันพี่น้อง คนจังหน่อยเข้ากันคนจังหน่อยเข้ากัน งัวมันก็สิมากินตัวได้หิวมันก็สิย่างมากิน
หิวก็กินอยู่เบิดมื้อ
กินอยู่เบิดมื้อหลังจากมันกินแล้วใส่แล้ว การกินของงัวเป็นจังไดคุณพ่อบาดนี้
กินมันก็กินหญ้าดีกินอาหาร
กินหญ้าดีกินเก่งขึ้น
กินเฟือง
กินเฟืองเก่งขึ้น ผลจากการ กินผลิตภัณฑ์ที่ผสมลงไปน้ำนะครับ ในน้ำตามสูตรที่คุณพ่อเพิ่นอธิบายพ่อแม่พี่น้องฟังแล้ว งัวมันก็สิกินดีขึ้น
ครับ
กินเก่งขึ้นจนขี้คร้านหาหญ้าให้มัน
กิน หาให้บ่ทัน
โอ้ยบ่ทันเพิ่นว่าอ้ายบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องหญ้าแล้วก็เฟือง
กินดี เฟืองก็กินดีอีก
เฟืองก็ใส่ไว้
ใส่ไว้ตลอดเวลานี่เฟืองเพิ่นใส่จังซั่นไว้พี่น้องกินอยู่ตลอดดึงกินตลอด
ดึงกินตลอด
โอ้คอกเฟืองแบบดี ผมสิได้นำไปใส่อยู่คอก <laughs> แบบดีเลย ใส่เฟืองกับไปก็ดึงกินดึงกิน กินอยู่บ่เซาเพิ่นว่ากินดี มันกินดี ตามชื่อผลิตภัณฑ์เพิ่นเลย กินดีมีชัยพี่น้องนี่ผลิตภัณฑ์เพิ่นกินดีมีชัย
ครับ
กินดีคือกันนะครับ ผมกินเก่งเนาะครับเพราะ
กิน
ผลจากการกินเก่งก็เฮ็ดให้งัวอ้วนขึ้นมาพี่น้องนะครับงัวสมบูรณ์ขึ้นมา จนบ่เห็นกระดูกนะครับ ถ้าใส่ตามสูตรเพิ่นจะบ่เห็นกระดูกเลยนะครับ ผม อันนี้คือคุณพ่อชิดชัยเพิ่นพาพี่พาน้องนะครับ ผมมา ชมวิธีการใส่ ผลิตภัณฑ์ นะครับ ผมกินดีมีชัยผสมให้เบิ่งพร้อมนี่ยังนอนอยู่นี่พี่น้องนี่ ขวดที่เพิ่นผสมใหม่นะครับเพิ่นนอนไว้ประมาณ5 ชั่วโมงขึ้นไปถึง
มันสิเป็นเนื้อเดียวกันเขย่าอีก
หนึ่งมื้อนะครับ จนถึงหนึ่งมื้อแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นใส่หนึ่งมื้อเลยเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่ามันสิเบิดนะครับ ผมเพิ่นก็ผสมถ่าไว้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผสมถ่าไว้เลย
ผสมถ่าไว้เลย
นี่คือจังสิมัน
จังสีมันใสแล้วนี่ใกล้สิเบิดแล้วมันใสเลยเพิ่นก็จึงไปผสมน้ำให้งัวกินนะครับ ผมนี่คืออันนี้เอาให้ ช่วงสุดท้ายคุณพ่อ แนะนำผลิตภัณฑ์ของเพิ่นอีกเทื่อนึงแล้วก็ แนะนำเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัว อาจจะเป็นบ่ทันได้เคยใส่ ถ้าหันมาใส่กินดีมีชัยผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยแล้วมันสิเป็นจังไดให้คุณพ่อลองเว้าให้เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวฟังอ่ะครับ เชิญครับ
ครับถ้าไผบ่ทันได้ใช้ก็ลองใช้เบิ่งถ้างัวมันบ่ค่อยกินอาหาร กินบ่ดีปานใด
ครับ
คือบ่ดีนี่ก็เฮามาผสมน้ำให้มันกิน
ครับผม
มันก็สิเริ่มกินดีขึ้น
อ๋อครับผม
งัวก็สิสร้างภูมิต้านทานในตัวมันดีขึ้นอีก
โอ้ครับผมครับครับ
โรคอิหยังก็สิบ่ค่อยมี
อ๋อครับผมอืม
วัคซีนคือแต่กี้มันคือเว้า ในตอนแรกนั่นแหละว่าแต่กี้ที่สาเหตุที่อยากใช้คือเขามีภูมิคุ้มกันหลาย
ครับ
มันในตัวมันบัดนี้มันบ่เป็นโรค ผู้เขาบ่ได้ใช้วัคซีนเลยก็มี
ครับ อืมครับผม
แต่ผมมานี่ผมก็เดี๋ยวนี้มันก็ทันได้ใช้
ครับบ่ทันได้ใช้วัคซีนเลย
ครับยัง
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์มานี่อ๋อครับผมนะเห็นบ่ครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณพ่อเพิ่นใช้แล้วได้ผลพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวผู้ใด
ครับ
สนใจนะครับผมก็มาฟังคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ ลองอยากให้คุณพ่อ ถามคุณพ่อเบิ่งบาดนี้ซองที่ผมโชว์มึงหันนี่ซองละจังไดครับผม
ซองละ150บาทครับ
ซองละ150บาทถ้าซื้อเป็นกล่องล่ะคุณพ่อ
ซื้อเป็นกล่องก็ 1,550ละพร้อมราคาส่ง
1,550 จักกล่องอ๋อกล่องหนึ่งจักซอง
10 ซอง
10ซองบ่ครับ
ครับ
10ซองบ่10ซองหรือ12ซอง
10
10บ่ครับผมเดี๋ยวเอาซองเพิ่นซื้อเป็นกล่องนี่พี่น้องเดี๋ยวโชว์กล่องนำเพราะว่า ผู้ลางคน อาจจะซื้อเป็นกล่อง นะครับก็ได้นะครับผม นี่เป็นกล่อง
นี่ครับ
นี่เพิ่นซื้อเป็นกล่องพี่น้องนี่กล่องกินดีมีชัยนะครับผม กล่องเพิ่นซื้อเป็นกล่องมาเลย กล่องนี้มีทั้งหมด ห่วยคือหลายแท้คุณพ่อ
จักซอง
10แถม2โอ้ถ้าซื้อเป็นกล่องมันสิดีอย่างหนึ่งคือมันถูก
โอ้เนี่ย ครับ ตะกี้บ่มีแถมเด้
โอ้บ่มีแถมโอ้
ตะกี้มันสิ10ซอง
นี่มันถูกลง
นี่เพิ่
อ๋อ
งเอามาได้ เดือน
อ๋อเพิ่งซื้อมา
กว่า ครับ เบิด
12ซองในนี่ราคา1,550พร้อมส่ง เนาะ
ครับ
ซื้อได้ตามใจคุณพ่อ ซื้อได้
ตามที่เขาเบิ่งใน YouTube
ใน YouTube อ๋อที่เพิ่นแนะนำ
แล้วก็ที่ผมฮู้นี่ก็คือจากน้องที่
โอ
อยู่หน้าโพ
้ ตามร้านต่างๆมีบ่
ได้มา บ่มีครับ
โอ้บ่มีขาย
ไปถามบ่มี
อ๋อก็
ต้องสั่ง
ตัวแทนจำหน่ายก็อาจจะมีแต่ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ
ตัว เฮาบ่ฮู้
เฮาหาใน YouTube แล้วก็หาชมใน
ครับ
YouTube หรือผู้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว
ครับก็โทรถาม
ชม คลิปของบ้านสมหวัง Channel แล้วนะครับผมก็
น้องเข้าไปแล้วก็เขาก็สิให้เบอร์มาให้ก็เลย้
โอ
ตั้งแต่นั้นมาก็สั่ง เอาสั่งเองบัดนี้
ผู้ใดชมคลิปของบ้านสมหวัง Channel แล้วก็ สนใจต้องการนะครับได้ ตามคลิปเดี๋ยวทางคลิปของเฮาก็สิขึ้นเบอร์โทรว่าติดต่อซื้อได้ไสให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ชมในใต้คลิปนี้พี่น้องนะครับผม
ครับจาก
บาดนี้ ช่วงสุดท้ายอีหลีก็ ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อชิดชัยนะครับผม ที่ได้ให้ความรู้ให้สาระดีๆแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับผมในการ ใส่ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำไปใส่ต่อ ได้ผลได้กำไรดีงาม คำว่ากินดีมีชัยมันก็มีชัยในการเลี้ยงผู้ใดก็อยากได้กำไรเนาะถ้าเลี้ยงแล้วมันบ่ได้กำไรก็คือขาดทุนนี่มันก็บ่ดีก็หันมาใส่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ลองเบิ่งเพราะว่า ยืนยันจากคุณพ่อชิดชัยแล้วว่า กินผลิตภัณฑ์งัวกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วกับงัวแล้วมันได้ผลหลายอย่างตามที่เพิ่นแนะนำมากะให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนี้ลองหันมาใส่เบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ผสมให้ฮอดไก่ฮอดหยังกินนำได้
อ้าวกินได้เบิดทุกอย่าง
ครับ
โอ้ครับผมครับ
ดีบ่เป็นโรคบ่เป็นหยังคือกันไก่ก็ดี
อ๋อครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมสำหรับสาระดีๆมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับบ้านสมหวังชาแนลก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลที่ พากันติดตามชมให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดนะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สาระดีๆมื้อนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะสวัสดีครับ